เมื่อคนที่เธอรักจากไปไว้แค่ความเงียบกับชีวิตที่ไม่รู้จะเริ่มต้นใหม่ยังไงแล้วสัตว์ตัวเล็กๆตัวหนึ่งได้ช่วยให้เธอจำได้ว่ายังมีค่าแม้จะพังจนแทบไม่เหลือชิ้นดีฝนตกปล่อยๆคล้ายจะร้องไห้แทนเธออีกแล้วหญิงสาววัยสามสิบต้นๆนั่งกอดเข่าบนเก้าอี้ไม้เก่าในห้องเช่าหลังเล็กๆของเธอคือฝ้ายเพิ่งสูญเสียคนรักจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ไว้เพียงความทรงจำกับหนี้สินที่ยังตามหลอกหลอนโลกทั้งใบเหมือนแตกสลายเธอลาออกจากงานเพราะหัวใจมันไม่ไหวและวันนี้เธอเหลือแค่แมวจรตัวหนึ่งชื่อว่าเจ้าเหมียวขี้เหงาที่เธอเก็บมาเมื่อเดือนก่อน
ทิ้ง แต่ ก็ เสียง ฝน ชื่อ เธอ ไป ทิ้ง เธอ ที่ ทุกเช้า
ฝ้ายเดินลงไปดูตู้จดหมายเธออาจจะทิ้งอะไรไว้ให้ฉันก็ได้เธอมักหวังแบบนี้เสมอแต่ทุกครั้งมันก็ว่างเปล่าเจ้าเหมียวกระโดดขึ้นมานั่งบนตักเธอมันยื่นหน้าเข้ามาเลียแก้มเธอเบาๆ
ได้ เธอ
เองก็เหงาใช่ไหมฝ้ายพูดกับมัน
ในคืนหนึ่ง
ฝ้ายฝันถึงเขาในฝันเขายิ้มแล้วพูดว่าร้องไห้กับเรื่องที่ฉันไม่มีวันกลับไปได้เลยฝ้ายมีชีวิตต่อให้ฉันด้วยนะฝ้ายเริ่มขายของที่มีเพื่อประทังชีวิตสารหมดไข่หมดในกระเป๋ามีเงินยี่สิบเธอเดินไปตลาดเธอไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยซื้อปลาทูให้เจ้าเหมียวตัวหนึ่งเธอมีฉันฉันก็จะมีเธอเหมือนกันเธอยิ้มทั้งน้ำตาคืนนั้นฝ้ายจุดเทียนนั่งเขียนจดหมายถึงเขาอีกฉันยังรอวันหนึ่งที่ฉันจะหัวเราะได้เหมือนเมื่อก่อน
อย่า ข้าว บาท เธอ ตา ครั้ง วันหนึ่ง
เธอได้รับจดหมายจากมูลนิธิที่เธอเคยบริจาคเมื่อหลายปีก่อนเราตามหาคุณมานานมีทุนเล็กๆให้ผู้มีจิตอาสาที่เคยช่วยเหลือสัตว์ยากไร้ให้คุณมาช่วยเราดูแลแมวจรอีกครั้งฝ้ายตกใจน้ำตาไหลออกมาไม่เงยหน้าขึ้นเธอส่งทางให้ฉันใช่ไหมฝ้ายตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ที่มูลนิธิได้พบกับผู้คนมากมายที่เข้าใจความเจ็บปวดของการสูญเสียเธอได้ดูแลแมวแม้แต่หมาพิการตัวหนึ่งชื่อเจ้าที่สูญเสียขาหลังจากการโดนทิ้งฝ้ายอุ้มมันอย่างเบามือเธอก็สู้มาเยอะสินะวันหนึ่งฝ้ายหัวเราะออกมาดังๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนหัวใจเธอไม่ได้ลืมความเจ็บปวดแต่มันกลับมีพลังเพิ่มขึ้นจากการได้ให้ฝ้ายหันกลับไปมองทางเก่าที่เคยเต็มไปด้วยน้ำตาความว่างเปล่าและคำถามตอนนี้เธอมีคำตอบทุกการสูญเสียที่มีน้ำตาแต่หลังจากนั้นจะค่อยๆมีแสงสว่างขึ้นในใจเราอาจไม่มีวันลืมสิ่งที่เจ็บปวดแต่เราอาจจะค่อยๆหัวเราะได้อีกครั้งแม้มันจะยังมีรอยแผลอยู่ก็ตามเธอเข้มแข็งกว่าที่คิดนะถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่เธอยังมีเราอยู่ตรงนี้เสมอเจ้าเหมียวขี้เหงาเดินเข้ามาคอเคลียข้างฝ้ายพร้อมเสียงคางเบาๆ
เรา อยาก ฟัง เธอหยุด เธอ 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 กล้า วัน หัว ไฟ แต่ และ เธอ ฝ้ายยิ้ม
แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างไม้หัวใจเธออบอุ่นขึ้นมาอีกครั้งคิดจากนิทานเรื่องนี้การสูญเสียแม้จะเจ็บปวดแต่ไม่ใช่จุดจบของชีวิตบางครั้งความเจ็บปวดอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แข็งแรงกว่าเราอาจไม่มีวันลืมคนที่จากไปแต่เราสามารถใช้ชีวิตให้เขาภูมิใจได้ความรักไม่จำเป็นต้องจบลงที่คำว่าลาก่อนสามารถดำรงอยู่ใน
ข้อ ทุก ชีวิต เรา ความ มัน